สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ที่สามารถแต่งรถได้ทำอะไรรถได้นะครับ แล้วสามารถ ขับขี่ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผมเคยโหลดมาแล้ว แล้วผมก็ลบออกแล้วผมขอโหลดใหม่ เฮ้ยไม่ใช่ดิคลิปก่อนหน้านั้นน่ะ ผมอะ โหลดมา คลิปก่อนหน้านั้นน่ะ ผมเพิ่งโหลดมาแล้วลบทิ้งแล้วก็จะมาลบแล้วก็ลบแล้วก็ จะแนะนำกันใหม่ เผื่อทุกคนจำไม่ได้ โอเค ผู้ชายดีกว่า ผู้หญิงหน้าหีชิบหาย เย็ดแหมมเสียงดัง เฮ้ย แน่ได้มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ข้อหนึ่ง เราต้องกดไปตรงอันนั้น แล้วก็ถ้าจะแต่งรถอะ กดเข้าไปในรูปรถ จุ๊บนี่ แล้วเราสามารถแต่งได้เลย ถ้าจะแต่งต้องกดตรงนี้ นี่ ทุกคนจะมองไม่เห็นนี่ กดตรงนี้ นี่ ค้างนี่ กดตรงนี้เนี่ย ที่มีปุ่มแบบนี้เนี่ย กดเลย อันนี้ ผมขอเปลี่ยนสีเป็นสีขาว แล้วก็ค่อยเปลี่ยนโช้ค อันนี้ สีอะไรดี ขาวแล้วกันเนาะ เด้อ สีฟ้าดีกว่า สีน้ำเงิน โช้ค สั้นลง สั้นลงแล้วเหรอ โอเค สั้นสุดแล้วนะครับ จึ๊บ โอเค มีหรือไม่มีกัน คนละอันหน่อย เบาะนั่ง โอเค ยังมีของให้แต่งอีกเลยเหรอ ให้แต่งเยอะเหลือเกิน โอเค ข้อที่สองเราต้องกดไปรูปเนี้ย นี่ แบบนี้นะ กดเข้าไป นี่ แล้วก็จะเล่นได้แล้วครับ แล้วก็ มัน จะมีด่านให้อีกหลายมากมาย แน่เย็ดโด ปรับอยู่หน้ารถดีกว่า เอ้าไปผิดทาง ตอนเราขับแรงอ่ะเสียงเพลงก็ยิ่งดังขึ้นนะครับ เราต้องลดเสียงหน่อยอ่ะ ข้อที่สอง เราก็เลี้ยว นี่สายหมอบครับสายหมอบ อ่ะเย็ดแหม่ม โอเค นี่ทางออกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ขับยาวเลย เดี๋ยวก็ตาย อ่ะว่าละ ตอนจะออกอ่ะต้องออกดีๆหน่อยนะครับ อย่าขับรถแรง ตอนจะดิฟเบรกไงเป็นไง ดิฟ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  เออ อันนี้ผมตั้งใจจะทำ เอาถอยหลังก็แล้วกัน สายเดี๋ยวก็สายหมอบ เฮ้ย เฮ้ย ซานามิ เชียไปดีกว่า สัตว์เอ๊ะ นี่อะไรวะ สายตะกะแลโยกเหรอครับสายตะกะแลโยกเอ้ยเชีย เบรกก่อนเบรกก่อน เบาะนั่งไม่ดี เดี๋ยวขอไปหยิบไอ้ป๊อตก่อนไอ้ป๊อตอยู่ไหน แบตเข้าไหมโอเค นั่นรอนานยังวะ เอ้ย นิด มาอย่างเท่กลับมาพุ่งขี้มานี่ เอ๊ะ ตรงนี้คุณออกเปล่า เดี๋ยวไปหาหมอกันนะ ไอ้นี่ไงโรงพยาบาล อ่ะทางเข้าอยู่ไหนวะ ทุกคนครับไม่เห็นทางเข้า ผมต้องล้อมตรงนี้ละ โอ้โหทางเข้าอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ ไม่มีทางเข้าเลย เดี๋ยวผมขอหาทางเข้าก่อน มันไม่มีทางเข้า อ๋อนี่ไง เอ้า ปิดเฉย โรงพยาบาลปิด เดี๋ยวไปเยี่ยมที่บ้านก็ได้ ตรงไปแล้วก็เลี้ยว โอเค ถึงทางเลี้ยวพอดีเลย เฮ้ย คุณเลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหม ขอออกแป๊บ งั้นใส่แว้นครับ ใส่แว้น เดี๋ยวสักพักผมก็จะปิดคลิปนะครับ หิวข้าว ทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอ ไม่เป็นไร อันนี้แป๊บเดียว อะไรวะ
น้องจะกินมาม่า กินมาม่าทอดไข่
เบรก มีทางเลี้ยว เช็ด ชนครั้งเดียวล่วง ไม่ได้ใช่ โอเค แล้วก็ ขอกินข้าว เดี๋ยวมาถ่ายคลิปต่อ บ๊ายบาย กินข้าวแป๊บ อยากแดกข้าว ถอยหลังแป๊บ โอเค ขอปิดคลิปกันนะครับ ปิดคลิปไปก่อน ค่อยดูคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย